ยามลมโชยมา หอมอยู่ห่วย
โอ้โห มันก็อารมณ์ดีแท้ว่าอีน้อยมื้อนี้ <laughs> มาขายหยังให้กูอีกเนาะเนาะอีน้อย
แม่นหยัง
มาหอดหากูอีกแล้วมาขายให้กูอีกมื้อนี้
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงเอามาแม่ใหญ่เบิ่งดู
มา หมกละ20 บาทหมกละ
หมกละซาวหมกละซาวว่าติเอามาหมกใหญ่อยู่ตัวนี้ปาดหมกละซาวมันก็เฮ็ดสมอยู่หมกละซาวว่าติล่ะ
3 หมก 50
เอามันก็ว่าหมกละซาว
เอากระ3 หมก 50แหม
ถ้าหมกละซาวสามหมกก็60ตัวอีนี่
50 แต่เสียงขายจังไหนเดี๋ยวนี้
เมืองเรียนมาแต่ไส
50
60 หมกละซาวสามหมกต้อง60
50 50
60กูว่าซื้อ
อ้าวก็บ่ขาย
ว้าวว้ายอีห่ามึงสามหมกก็ต้อง60 บาทหมกละซาวสามหมกก็ต้อง60สิมาขายให้กูสามหมก50ได้จังไหนกูสลาดกระดอกกูเรียนมากูเรียนมาอี อีห่าน้อยนี่มึงเถอะมึงมาหลอนจิตตินตำมึง